แม่แมวพาปลูกพาทำสวัสดีเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเพาะเมล็ด พืชผักของเรากันค่ะ เพาะอย่างไรให้งอกเร็ว เพาะอย่างไรให้โตเร็ว เรามาดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ใจร้อนอยากเห็นต้นกล้าเร็วๆ เรามาทำวิธีนี้กันเลยค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเพาะสามชนิดค่ะ ชนิดแรกจะเป็นบรอกโคลีค่ะ นี่คือเมล็ดบรอกโคลี มีเพื่อนๆแนะนำมาว่าให้แม่แมวปลูกบรอกโคลีบ้าง แม่แมวจัดให้ค่ะ เราจะเพาะประมาณสิบเมล็ดค่ะ ค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆ ทยอยปลูก เราจะไม่ปลูกเยอะ เราจะปลูกไปทีละรุ่นค่ะ ต่อไปก็จะเป็น กะหล่ำปลีม่วงค่ะ ก็จะประมาณสิบเมล็ดค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกะหล่ำปลีกลมค่ะ อันนี้จะเป็นลูกขนาดกลางค่ะ ลูกไม่ใหญ่เกินไป เลยค่ะ ประมาณสิบเมล็ดเหมือนกันค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำอยากให้งอกเร็วเรามาใช้วิธีนี้ค่ะทุกคน เราจะมาแช่น้ำอุ่นค่ะ เราจะใช้น้ำร้อนหนึ่งแก้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำเปล่าธรรมดาค่ะ ผสมลงไปในน้ำร้อนได้เลยค่ะ กะให้พอ ประมาณ ลอง จุ่มนิ้วดู ให้พออุ่นๆ แล้วเราก็ทำการแช่ได้เลยค่ะ ต่อมาเราจะปิดฝาและ พักไว้ประมาณหนึ่งคืนค่ะ แล้วมาดูกันต่อพรุ่งนี้ค่ะ ผ่านไปหนึ่งคืนและขั้นตอนต่อมาเราจะมาทำการบ่มเมล็ดค่ะ ใส่กระดาษทิชชู่ลงไปในกระปุก และเติมน้ำ ใส่เมล็ดพืชผักที่เราแช่น้ำไว้นี่ ลงไปค่ะเพื่อบ่ม วิธีนี้เป็นการบ่มเมล็ดเพื่อให้เมล็ดพองตัวและแตกหน่อเร็วขึ้นค่ะทุกคน เราจะปิดฝาและทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ วิธีนี้เป็นการบ่มเมล็ด เพื่อให้ เมล็ดพองตัวและงอกเร็วขึ้นค่ะ และเราก็จะบ่มเมล็ดไว้หนึ่งคืนค่ะทุกคน วันที่สามของการเพาะเมล็ดเรามาดูกันค่ะทุกคน ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง นี่เลยค่ะทุกคนมีรากออกมา ยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตร เราพร้อมลงปลูกแล้วค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ทำให้ต้นพืชงอกเร็วจริงๆค่ะทุกคน อันนี้เป็นเมล็ดของบรอกโคลีค่ะ ต่อมาเราจะมาดูกะหล่ำปลีกันค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไร กะหล่ำปลีก็ รากสวยเลยค่ะทุกคน อันต่อมาก็จะเป็นกะหล่ำม่วงค่ะ กะหล่ำม่วงถือว่างอกช้ากว่าบรอกโคลีและกะหล่ำกลมค่ะทุกคน ไม่ค่อยจะมีรากซะเลย ต่อมาเราจะทำการปลูกลงยังแผงปลูก ซึ่งเราได้เตรียมดินไว้แล้วค่ะ มาดูกันเลยค่ะทุกคน วิธีนี้เพื่อนๆต้องเตรียมดินเตรียมแผงไว้เลยค่ะ เพราะว่าเรา แช่เมล็ดหรือบ่มเมล็ด เมล็ดจะงอกเร็วมากค่ะ เราจะเจาะหลุมเล็กๆในแผงเพื่อ ใส่ต้นกล้าของเราค่ะ นี่ค่ะ ใช้เพื่อนๆดูรากของบรอกโคลี ใส่ลงไปในหลุมที่เราเจาะไว้ค่ะ กลบดินเล็กน้อย เรามาปลูกกันเลยค่ะ เมื่อทำการชำต้นกล้าของเราเสร็จให้พรมน้ำเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่ต้นกล้าและเมล็ดพันธุ์ และมาดูกันต่อพรุ่งนี้ว่าจะเป็นอย่างไรค่ะทุกคน และนี่เลยค่ะ ต้นกล้าที่เราชำไว้ งอกเร็วเลยค่ะทุกคน วิธีนี้เป็นวิธีบ่มเมล็ดที่ได้ผลดีมากค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่แมวด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ